น้ำใจไทยเพื่อไทย เป็นเวลากว่า สิบ ปีแล้วที่คุณแบอีหรือคุณยุทธนาจิตโต๊ะหลำใช้เวลาว่างจากงานหลักมาเป็นจิตอาสาใช้ทั้งแรงกายแรงใจที่สำนึกรักบ้านเกิดเข้ามาฟื้นฟูอนุรักษ์สัตว์น้ำและป่าชายเลนโดยตระเวนปลูกป่าในพื้นที่ตำบลหัวเขาอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาร่วมกับชาวบ้านในละแวกนั้นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆ
ผมนายยุทธนาจิตโตหลำ เป็นประธานชมรมอนุรักษ์ป่าชายเลนนะครับเขาเรียกกันว่าแบอีนะครับเริ่มต้นที่เข้ามาตรงนี้นะครับคงจะเห็นเรื่องความเดือดร้อนของทะเลสาบสงขลาของเรากุ้งหอยปูปลาในทะเลสาบสงขลาของเราเนี่ยลดน้อยลงมากก็เลยหันมาว่าทำอย่างไรให้กุ้งหอยปูปลาชุกชุมเพิ่มขึ้นก็เลยมาทำเรื่องปลูกป่าชายเลนแล้วก็ทำเรื่องสังบ้านปลาที่อยู่รอบบริเวณป่าชายเลนเนี่ยครับ
แบอียังบอกกับเราอีกว่าสิ่งหนึ่งที่อยากให้เหล่านักจิตอาสาที่มาร่วมกิจกรรมได้กลับไปก็คือการมาถึงที่นี่ไม่ใช่แค่การปลูกต้นไม้แต่อยากให้เป็นการปลูกจิตสำนึกปลูกความรู้สึกรักธรรมชาติเข้าไปสู่หัวใจของทุกคนที่มาร่วมด้วยช่วยกัน
รู้สึกตื่นเต้นดีใจมากๆค่ะรู้สึกว่าทุกคนให้ความสำคัญกับพื้นที่ป่าชายเลนค่ะทำให้เรารู้สึกว่าคิดไม่ผิดเลยที่มาทำกิจกรรมตรงนี้ไม่ใช่ว่ามีคนมาปลูกเยอะแล้ววิพอแล้วนะเราไม่ทำแล้วยิ่งปลูกเยอะยิ่งดีค่ะเพราะยิ่งเป็นการเพิ่มบ้านให้กับสัตว์น้ำตัวเล็กๆนะคะกุ้งหอยปูปลารวมถึงเป็นการป้องกันชายฝั่งของสงขลาของเราด้วยค่ะขอบคุณเขามากๆที่เขาเนี่ยเล็งเห็นถึงความสำคัญตรงจุดนี้แล้วก็ร่วมกันอนุรักษ์และที่สำคัญเปิดโอกาสให้กับหน่วยงานเอกชนหน่วยงานราชการเข้ามามีส่วนร่วมตรงนี้ค่ะ
สำหรับใครที่อยากอนุรักษ์ป่าชายเลนร่วมกับแบอีก็สามารถติดต่อไปได้ที่ชมรมอนุรักษ์ป่าชายเลนตำบลหัวเขาอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาได้เลยครับ เรื่องจริงผ่านจอ